สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่างนังครับ วันนี้ก็จะพามาดู เจ้ารถขุด SM SK 200 ครับ Mark 10 นะ ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ รุ่นรองท็อปนะครับ ทำงานขุดฝายอยู่ฝั่งนู้นครับนู่นนี่จะพาเดินไปดูครับ จะมาดูว่าความเร็ว หรือว่า สมรรถภาพการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ จะเร็วจะแรงเหมือนตัวท็อปหรือเปล่า นี่ก็จะเป็น รถกรมชลประทานครับ รถเทรลเลอร์ รากรถเกตรถบดครับ วันนี้ก็มีเจ้าตัวเล็กมาช่วยครับ คูโบต้าครับ น่าจะไปตามห้องน้ำครับเนี่ยกำลังจะเคลียร์ลิงก์ นี่นะฮะ เป็น ตัวใหม่ล่าสุดครับ รถเพิ่ง ยังไม่ถึงปีครับ SK 200 Mark 10 รุ่น SM ครับ เป็นการขุดฝายครับ ขุดฝายชะลอน้ำนะฮะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรครับ จะพามาดูการทำงานแบบชัดๆกันเลยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มี ที่ว่าจะไม่มีในของรุ่นท็อปก็คือ อย่างแรกก็คือ ไฟท้าย อย่างที่สองก็กล้องหลัง อย่างที่สามก็ปั๊มดูดน้ำมัน อย่างที่สี่คือตัวสับ control และอย่างที่ห้าก็เบาะสปริงครับ ที่ แตกต่างจากตัวท็อปนะฮะ กี่อย่างเมื่อกี้5อย่างใช่ไหมครับท่านผู้ชม1ไฟท้าย2กล้องหลัง3ปั๊มดูดน้ำมัน4ที่ตัวสับ control 5เบาะสปริงถูกแล้วฮะ ก็ตัวนี้จะถูกกว่าตัวท็อปประมาณ 200,000 กว่าบาทนี่นะครับ นี้รถใหม่ครับรถเพิ่งได้1,000 กว่าชั่วโมงครับ 1,000 ชั่วโมงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็กำลัง จะเปิด ขอบ slope ชั้นแรกครับ บุ้งกีตัวนี้น่าจะ 1.2 1.1 นี่แหละครับเพราะว่า เข้าไว้ก่อนครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป๊ะหรือเปล่าข้อมูล ว่ามุมนี้ครับแสงมันไม่ค่อยย้อนเท่าไหร่ถ้าถ่ายฝั่งหนึ่งแสงจะย้อนครับย้อนแสง ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ เขาว่ากันว่าตัวรองท็อปกับตัวท็อป control มันคนละอย่างกันจริงหรือไม่ครับ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ครับ แต่ผมได้ยินอาจารย์หลายๆท่านเขาบอกว่า ตัวรองท็อป control จะหนักกว่าตัวท็อปนิดหนึ่งนะฮะ เป็นจริงหรือเท็จอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่าต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับถึงจะรู้ว่าที่ทุกคนเห็นไม้ไผ่บนหัวเก๋งบนบูม คือว่า บริเวณ จุดที่รถที่อยู่คือที่ย้ายมาครับ คือว่าสายไฟค่อนข้าง ที่จะต่ำ ถึงต่ำมากครับ จึงต้องใส่ไม้ไว้ตลอดเวลาครับเพราะว่าการสายไฟ เกี่ยวแขนไมโครครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไม่สวยงามช่างมันนะฮะขอแค่ย้ายรถแล้วปลอดภัยครับไม่โดนสายไฟชาวบ้านเขาขาดนะฮะ นี่นะครับรถไม่มีไฟท้ายก็จะสวยอีกแบบหนึ่งครับจะดูเรียบ แล้วก็การบำรุงรักษาก็จะง่ายขึ้นครับเวลาเช็ดล้างก็ มันไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าตรงนั้นตรงนี้นะฮะ ความจริงแล้วคือมันไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องมีไฟท้ายมีปั๊มดูดน้ำมัน อะไรประมาณนี้นะครับมีกล้องเนี่ย คือรถมันก็ทำงานได้เหมือนกันหมดทุกอย่างครับ แค่มันมี option ขึ้นมาเพิ่มนิดหนึ่งครับ แต่คร่าวๆตัวใหม่ ว่า SM นี่เขาว่า จะมี เบาะสปริงมาให้ครับ คือลูกค้าหลายๆท่าน เขาบอกว่าขอเป็นเบาะสปริงได้ไหมครับรุ่น SM เนี่ย ก็ต้องไปดูกันต่อไปว่ารุ่นใหม่จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวถ้า มีเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะฮะ ตัวนี้อยู่ในหมวดของ H ครับตัว H คันเร่งหมวด H ครับ หมวด H แล้วก็บิดคันเร่งไปจนสุดครับเพราะว่าสำหรับรถ Mark 10 นะฮะ เพราะว่า Mark 10 รอบเครื่องมันถ้ารอบตัว S น่ะ ถ้ารอบปกติมันจะเบากว่ารุ่น 8 ครับ รุ่น 8 อ่ะ ไอ หมวด S นะครับมันจะเร็วกว่านี้ครับ คือรุ่นใหม่รุ่น 10 เนี่ยมันจะหน่วงนิดนึงครับคันเร่ง ถ้าเราไม่บิดมาตัว H มันก็ ไม่บิดถ้าเราไม่กดหมวด H เนี่ยมันก็ทำงานไม่เร็วครับ แต่ว่าหมวด S เนี่ย รุ่น 10 จะประหยัดกว่ารุ่น 8 ครับ ประหยัดกว่า 20-30 ลิตรได้เลยครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ ท่านผมเคยขับมานะฮะ ทำงานเต็มที่ครับ 6 โมงเช้า 6 โมงเย็น ทำงาน 6 โมงเช้าเลิก 6 โมงเย็นก็น้ำมันตกที่ประมาณ 130 ถึง 150 ลิตรครับต่อวัน ตีเฉลี่ยก็ 14.3 ลิตรต่อชั่วโมงฮะ คันที่ผมเคยขับมานะฮะ ที่ตีเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของรถนะครับ จะดูให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ เสียงปั๊มหอนก็จะเป็นเอกลักษณ์ของโกเบครับ โกเบนั้นเป็นรถเจ้าตลาดครับซื้อง่ายขายคล่องครับ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ก็ราคาดีหมดครับ อะไรก็เพียบพร้อมครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันดีครับ ส่วนระบบช่วงล่างก็จะเท่ากันหมดครับจะเท่าของตัวท็อปครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงแค่ระบบออปชันนิดหน่อยฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ